วันนี้เราเริ่มมาแบบตัวเล็กอีกแล้วนะฮะ ถือของอยู่ในมือ แน่นอนครับเป็น map ยกของฮะ ยกน้ำหนักเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อร่างกายนะครับ อันแรกคือดินสอ ยก เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่แล้ว ยกดินสอไม่กี่ทีตัวใหญ่แล้ว ยกดินสอได้กล้ามนะฮะ เราได้กล้ามแต่ตรงนู้นผมเห็นมี มีเจ้านูบยืนอยู่ด้วย เราต้องสู้เหรอ มี เอช พี มีเลือดอ๋อข้างล่างตรงนี้ มีให้ต่อย ต่อยเจ้านูบ เอช พี เก้าสิบ นี่ อ่ะ นี่คือผลจากการฝึกยกดินสอมาห้าที เราสามารถสู้กับเจ้านูบได้ ดูซิสู้กับนูบได้อะไร ซ้ายมือนะฮะ มีกล้าม มีเป็น gem แล้วก็มีเป็นเหรียญนะครับ ต่อยทีหนึ่งลดทีละสองอ๋อ เท่ากับกำลังกล้ามที่เรายก ได้มาเป็น gem ใช่ไหม gem ครับ อุ้ยทำไมมันหล่นมาเยอะแต่เก็บได้แค่สี่เอง อันละหนึ่งได้มาแปดอัน เหรียญนะฮะ น่าจะมาจากตรงนี้ ใช้กล้ามที่มีจริงด้วยฮะ ใช้กล้ามที่มีขายเป็นเหรียญนะครับ ส่วน gem เก็บจากเจ้านูบตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มีเป็นคูณ หนึ่งจุดห้า คูณสอง แต่ต้องมีกล้ามอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบก่อน โอเค อ่ะ อุ๊โอะไม่รอช้าเข้าสู่ช่วงวิทยาศาสตร์น่ารู้นะฮะ ทุกคนรู้ได้แต่อย่าไปทดลองเองนะฮะ อันนี้เป็น Exclusive Egg Cool Egg Magma Egg คูณเท่าไหร่อ่ะ มี ห้าเปอร์เซ็นต์ มี สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พลังเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ โอ พี อันนี้ก็ โอ พี ส่วน Game Pass อันนี้ โอ้ อันนี้เป็น bundle คูณสองเหรียญ วี พี แล้วก็ใส่สัตว์เลี้ยงได้อีกสองตัว อ่ะ จากราคา หกร้อย ลดเหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า Double Strength สี่ร้อยห้าสิบ คูณสอง Strength ไป อ่ะ ยกเร็วขึ้น สองเท่า อันนี้คูณสามเหรียญ คูณสามเท่านะฮะ Triple Coin หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux กี่นาที กี่นาที สิบนาที โอ้โห อ่ะฮะ เอาละฮะ อย่างนั้นรีบครับรีบ อย่าเพิ่งใช้ สิบนาที หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux อันนี้ สองร้อย Robux โอ้จะแพงไปไหน เอาต้าลัก lucky อ่ะ เพิ่มโชคไม่ต้องฮะ โอเคครับ สิ่งที่เราอยากรู้นั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้คูณ หนึ่งพัน ราคาเท่าไหร่ แปดร้อย Robux มีจำนวนจำกัดนะ ซื้อมาก่อนก็ได้มา อื้อหือเต็มจอ เร็วๆๆๆรีบซื้อรีบซื้อ boost ทำงานอยู่ ส่วนอันนี้นะฮะ โอ พี แต่ว่าพลังเท่าไหร่ เราซื้อหนึ่งตัวก่อนดีไหม มาหนึ่งตัวก่อน สี่ร้อย Robux แล้วก็ดูว่ามันคูณเท่าไหร่นะฮะ ซื้อไปแล้ว อ๋อ อยู่นี้ต้องมาเปิดก่อน เปิดหนึ่ง โอเคครับ ได้ โอ้โห ได้ตัวไหน Magma Star Magma Star คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นต์ คูณเท่าไหร่ปุ๊บ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้ยตัวนี้ โอ พี กว่า เอ๊ะ อ๋ออ๋อโอเค คูณ strength หนึ่งพัน คูณ gem หกร้อย ส่วนตัวนี้ คูณ gem หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ strength หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้คุ้มกว่าฮะ แล้วก็มีตรงนี้อีกครับ อันนี้ใช้เหรียญเปิด เหรียญปกติ เฮ้ย ผมว่าผมปิดสัตว์เลี้ยงดีกว่า อ่ะ ปิดสัตว์เลี้ยงดีกว่า ตัวใหญ่เกิน แค่รู้ว่ามีก็พอแล้ว อันนี้คือสัตว์เลี้ยงปกติ เป็นเหลี่ยมๆ อันนี้คือสัตว์เลี้ยง Robux ในโซนนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ในโซนนี้ใช้เท่าไหร่ ใช้ร้อยหนึ่ง ดูก่อนฮะ สัตว์เลี้ยงปกติ คูณเท่าไหร่ ถ้าคูณเยอะเนี่ย ตัว หนึ่งพัน อาจจะพาไปได้ไม่ไกล เพราะว่ามีหลายโซนนะฮะ เราต้องดูความคุ้มค่าที่สุด ตัวปกติคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง โอ้โห เอ่อ เอามาสักตัวก็ได้มา <laughs> เอามาสักตัวดีกว่ามา ซื้อสามตัวราคาเท่ากันฮะ ไม่ได้ลดเลย อ่ะ สองตัว สองตัว เรียบร้อย เราใส่สัตว์เลี้ยงได้ สี่ตัว ห้าตัวฮะ ใส่ได้ห้าตัว โอเค ไม่เห็นนะ ใส่อยู่แต่ไม่เห็น boost strength มา โอเคครับ รีบฝึกเลย เราฝึก strength ด้วยอันนี้ ยกน้ำหนักดินสอก่อน โอ้โห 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 สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น ไปอย่างเร็ว แล้วก็ขายเป็นเหรียญ อ่ะ แล้วก็ได้เหรียญมา แปดแสนฮะ เหรียญเอาไว้เปิดโซนใช่ไหม ใช่ พังเพื่อ unlock ส่วนตรงนี้คือที่คูณ ต่อยต่อยต่อยตรงนี้ อือฮึ ใช้เหรียญอีก เจ็ดหมื่นห้าพัน เปิดโซน ได้เลย เงินมี อู้ โซนที่สองฮะ นี่ยังไม่ได้ยกอย่างอื่นเลยนะ แค่ดินสอ แล้ว bundle นี่คืออะไร bundle ได้เหรียญ ได้ rare huge pet แล้วก็ได้ boost สองชั่วโมง ทุก boost เฮ้ย ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก ตัวนี้โดมินัสคูณยี่สิบ <laughs> โดมินัสที่ไม่มีรูปด้วยนะ แล้วก็ boost boost อยู่ไหน boost นายให้ boost มาใช่ไหม boost ทุกอย่าง โอ้นี่ไง triple coin ฮะ ใช้มาเลย เฮ้ย กดใช้แล้ว กดใช้ไม่ได้เหรอ อย่าบอกนะว่าต้องหมดก่อนถึงจะกดได้ เฮ้ย แป๊บเดียวเท่านั้น มาเป็นกล้าม เอาละฮะ ผมว่าต้องมายกอย่างอื่นบ้างแล้ว อาจากดินสอ ปลดล็อกไปเรื่อยๆใช่ไหม อันนี้คือ nuke จากดิน อ๋อ อันนี้เป็นอันนี้ Robux บวกหนึ่งร้อยลิฟต์ เราใส่ดินสออยู่ ถ้า buy all buy all ครบไหมไม่ครบฮะ มาถึงอันนี้ เป็นเรือฮะ ยกเรือ แล้วก็มีเป็น stage อันนี้ก็เป็นการ อ่า เป็น rank เป็นการ rebirth อะไรอย่างนี้ ระดับสองนะฮะ คูณ หนึ่งจุดห้า ใช้เงิน ห้าหมื่น อ่ะ แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม กลายเป็นดินสอเหมือนเดิมฮะ ต้องไปเริ่มใหม่ แต่ไม่ใช่ปัญหา อ่ะ ขายไปได้มา เจ็ดแสน stage ต่อไป stage ที่สาม คูณสองนะครับ ใช้ สองร้อย ล้าน โอเค อ่ะทีนี้ก็เปลี่ยนของยก buy all ไปถึงแค่เรือเหมือนเดิม อือฮึ อืมอืมอืมรีบยกยกเร็วขึ้นอ๋อ auto ได้ auto ได้ auto lift อันนี้อัปเกรด อัปเกรดอ๋อ gem เอามาอัปเกรดตรงนี้ เป็นตัวคูณ strength เป็นตัวคูณ gem เพิ่มโชคใส่สัตว์เลี้ยงได้อีกตัวหนึ่งใช้ห้าล้านเลยฮะ แล้วก็เปิดสัตว์เลี้ยงได้สามตัวเออระบบเนี้ยดีใช้ของในเกมเพื่อมาอัปเกรดที่มันเหมือน game pass นะฮะ อันนี้แม่เหล็ก แล้วก็ช่องเก็บสัตว์เลี้ยงอย่างนั้น gem คือได้จากการ drop จากตรงนี้ใช่ไหมถ้าผมยืนในนี้ผมก็จะได้เยอะขึ้นอันนี้คูณสามอันนี้คูณ สองจุดห้า ทีนี้คูณสามไปโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคลิกเองเร็วขึ้นแฮะโอ้ auto click เร็วกว่าฮะ ร้อยเจ็ดสิบล้านร้อยแปดสิบล้านร้อยเก้าสิบล้านแป๊บเดียว อือฮึอย่างนั้นเปลี่ยนอันนี้ก่อนเปลี่ยน stage ก่อน ได้เงิน หนึ่งจุดห้า billion มันน้อยจังเลย stage มีแค่สี่อันนะฮะต่อไประดับสามนะครับสองร้อยล้าน คูณสองทุกอย่างระดับสี่เท่าไหร่สิบ billion โอ้ยไม่นานแป๊บเดียวอ่ะอันนี้แล้วก็ขายไปแล้วก็ เอาเงินมาซื้อของให้หมด อ่ะแล้วก็ ยกน้ำหนักแป๊บหนึ่ง boost ยังไม่หมดเลยนะฮะชุดแรกมีกี่โซน มีอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีประมาณห้าโซน มาดูซิว่าวันนี้ เราจะผ่านไปถึงตรงนู้นไหมคือโซนเนี่ยอาจจะไม่เยอะแต่ว่าหลายๆ map ที่เล่นมาคือมักจะมีความไม่ balance อยู่ในช่วงปลายของเกมเก่งเวอร์แบบยากเวอร์ไปเลยอะกระโดด ให้เล่นยากๆเพราะว่าทำโซนไม่ทัน strength ตอนนี้ให้ได้สักหนึ่ง billion แล้วกันฮะแล้วก็ไปขาย น่าจะพอ โอ้โหไปเร็วมากแสดงว่า โอ พี จริงสัตว์เลี้ยงอ่ะขายไปได้ หกจุดสี่ ยังไม่พอ ต้องการสิบ billion auto click เร็วขึ้นครับเร็วกว่าเดิมเยอะ โอ้โหให้รับเพียบเลยรับมารับมารับรับอ่ะโอเคหนึ่ง billion ไปแลกเป็นเงิน สิบ billion สิบสอง billion ฮะอันสุดท้ายระดับสี่ สิบ billion ครบแล้ว <laughs> เร็วมากคูณ strength สามคูณ เอช พี สาม เอช พี ไม่ทำอะไร แล้วก็คูณ speed สองจุดห้า ฮะ อ่ะ เปลี่ยนจากดินสอมายกอย่างอื่นมา buy all อ่ะกลับมาที่เรือเหมือนเดิม โอเคครับ โซนต่อไปใช้เงินเท่าไหร่ห้าล้าน ห้าล้านอะไรอ๋อห้าล้าน strength ใช่ไหม ต่อยสิ อืมทีเดียวใช้เงินสามล้าน ได้เลยใช้เงินสามล้านขายไป <laughs> เรียบร้อย <laughs> มาในโซนนี้โซนที่สามครับ ศัตรูคือ ตุ๊กตาหิมะ ต่อยสิ อืมโอ้ต่อยไม่เข้าอ๋อยังไม่มี strength ลืม ฝึกก่อนฝึกก่อน strength หนึ่ง billion โอเค อ่ะ เปลี่ยนของยก จากเรือ buy all ไป ได้มาถึงเป็นตู้เย็นฮะ อ่า ขายไป เราได้สอง billion ถ้าเปลี่ยนของยกก่อน จะดีกว่า ตอนนี้มาเป็นดัมเบล เหลืออีกนิดเดียวหกอัน เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นปลดล็อกให้หมดเลยก็ได้มั้ง เพราะว่าเราไม่ต้อง rebirth แล้วไง มันถึงขั้นสูงสุดแล้วระดับสี่ ปลดล็อกของก่อน แล้วสัตว์เลี้ยงล่ะ สัตว์เลี้ยงโซนนี้ อันนี้ Robux อันนี้ใช้เงิน สามแสนห้า เปิดมา ระดับ rare เอ้ย น้องแมวใช่ไหม น้องแมวน้ำแข็ง คูณสิบสาม คูณสิบเอ็ด อืม ก็ดีขึ้นมานิดนึง แต่ยังไม่ถึงร้อย ไอ้ที่เราใช้อยู่คือคูณหนึ่งพัน <laughs> อันนี้ โอ พี จริง เอ๊ะ หรือว่าผมควรจะฟาร์ม gem ก่อน ใช่ไหม ควรจะฟาร์ม gem ก่อน เหยียบเลยเหยียบ อืม อือฮึทีเดียว ทีเดียว เก็บ gem มา gem สองแสนสี่แสน โอ้โห gem อัปเกรดตั้งแต่แรกเลย strength ตัวคูณ strength ไป คูณสอง หมดแล้ว ต่อไปสองล้าน โอเค เพิ่ม strength มา อืม อืม เหยียบให้หมด เหยียบให้หมด แบบนี้เราไปเร็วมากครับ เหลือแค่ เฮ้ย สองโซนเองนี่ โซนสุดท้ายไม่มีแล้ว coming soon ตัวคูณ gem อ่ะ คูณไปจะได้เยอะขึ้น อ่า แล้วก็อันนี้เพิ่มโชค อันนี้ใส่สัตว์เลี้ยง ห้าล้าน โอเค เปิดสัตว์เลี้ยง อันนี้ speed แม่เหล็ก อ่ะ อัปเกรดไป โอเคฮะ เก็บมา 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 มีตัวคูณเหรียญไหมในนี้ คูณเหรียญ ไม่มีแฮะ มีแต่ strength เฮ้ย ลืมไป boost boost เฮ้ย ทำไมเหลือสี่ อย่าบอกนะเมื่อกี้ที่กดกดไปคือมันนับ โอ้ยเกม เมื่อกี้สิบใช่ไหม ผมกดไปเหลือสี่ แสดงว่าก่อนหน้านี้ที่กดกดไปเนี่ยคือใช้แต่ว่ามันไม่ขึ้น โอ้โห เกมอย่างโกง อ่ะ พลัง สามสิบ กว่า billion ฮะ สามสิบ สี่สิบ billion หมดแล้วครับ เป็นรถฮะสุดท้าย รถอันสุดท้ายเรียบร้อย ของทุกอย่าง หมดแล้ว เหลืออัปเกรดแค่นั้นกับสัตว์เลี้ยง ทีนี้ก็ฟาร์มไปสักนิดนึง เอาละไป โซนต่อไป เจ็ดจุดห้า billion ไปเลย Japan มาในโซนนี้ ขอลองฟาร์มดูหน่อยครับ เปลี่ยนโซนมันจะมีของเพิ่มไหม ไม่ สูงสุดแล้ว ราคา สองร้อยห้าสิบ billion นะฮะ อันนี้พลังเป็น trillion ครับ หนึ่งจุดห้า trillion อ่ะ ได้มา สิบ ล้าน เราอัปเกรดอย่างอื่นก่อน อันนี้ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่ม อันต่อไป ห้า billion โอ้โห อันนี้คูณโชคมา อ่า แล้วก็เพิ่ม strength สองล้าน พออยู่ speed คงไม่ต้องฮะ โอเคครับ ที่อัปเกรดพอแล้ว เรามาเปิดตู้นี้หน่อย สองร้อย ล้าน เปิด สาม ตัว เปิดได้ ฟรีด้วย ใช้ gem ช้าง มีตัวใหญ่นะฮะ Huge ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Secret ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสามเปอร์เซ็นต์ อ๋อ มีเปิด แปด ตัว แต่ต้องซื้อ game pass ไม่เป็นไรครับ ผมว่าไปเปิดโซนนู้นดีกว่า โซนข้างหน้า โซนนี้ผ่านได้แล้วใช่ไหม ใช้เท่าไหร่นะ หนึ่งจุดห้า trillion ฝึกแป๊บหนึ่งลืมฝึก โอเค หนึ่งจุดเจ็ด trillion ฮะ ต่อยตรงนี้ก่อนเพื่อเปิด เปิดโซ่ออก แล้วก็ใช้เงินอีกสอง trillion โอ้ เฮ้ย เงินจะพอไหมเนี่ย อ่า strength ไปขาย สิบ trillion โอ้โห อืม อือฮึ เปิดมา โซ่สุดท้าย <laughs> เร็วมาก อันนี้คูณเท่าไหร่ อันนี้คูณสิบต้องมีสอง billion ก่อน ถึงจะใช้ได้ boost มา boost ใช้แค่อันเดียว ทีละหนึ่งอัน กดต่อเนื่องไม่ได้ เงิน แปดจุดสี่ห้า trillion ใช้ สิบ billion เปิดหนึ่งตัว อ่ะ เปิดมา common ไม่เอา ลบเฉพาะ common กับ rare นะฮะ ตัวอื่นเอามา เปิดสิ โอเคครับ ได้ epic มาหลายตัวอยู่ epic เท่าไหร่ epic คูณสามร้อยสามารถ craft ได้ craft ไปเลย craft ได้ขั้นเดียวเป็นหกร้อยหกสิบอ๋อหกร้อยหกสิบคือ gem ด้วย strength คือพันสองอืม เกือบเกือบเท่าตัวนี้เลยฮะ ตัวที่เราซื้อมา อันนี้ craft ไป ใช้ห้าตัว craft ไปเรียบร้อย ใส่ไปฮะ นี่สองตัว แล้วก็มีเลเวลด้วยเหรอ ก็ว่าอยู่ทำไมเพิ่ม อ่ะ เรียบร้อยฮะ ผ่านตั้งแต่โซนแรกมา ด้วยสัตว์เลี้ยงสุด โอ พี นะครับ ใน map ยกน้ำหนักนะฮะ ยกจากดินสอ จนมาปิดท้ายด้วยรถ ร่างก็เลยกลายเป็นแบบนี้ฮะ ได้รับรางวัลรับก่อน ก่อนไป รับเป็น ห้าพัน gem ขอบคุณครับ เอาละฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ